สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายจ้ามื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้นะคะ เอาข่าวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฝากอีกแล้วค่ะ เรื่องราวดีๆและข่าวสารดีๆ จากพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเด้อจ้ามื้อนี้กะได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ได้ฤกษ์ได้ยามออดิชั่นฟินคลับนะคะ มีแต่ผู้บ่าวหล่อๆหน้าตาดีๆนะคะ มาให้ออดิชั่นนะคะเฮาไปติดตามเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ว่าสิมีไผแหน่มาสมัครนะคะ
เลยว่าแค่มาก็มีสิทธิ์แล้วนะคะกล้องพร้อมอะไรพร้อมเนาะเดี๋ยวต่อไปพรุ่งนี้จะมาอีกเซตนะคะ
เริ่มไลฟ์แล้วนะคะ เริ่มไลฟ์แล้วนะคะ
ฟังฟังจะขอ
โอเคมานั่งฝั่งนี้ไหม
เชิญมาทีละคนเนาะมาสัมภาษณ์ทำความรู้จักกับทางเราก่อน
ฝั่งนี้เออ
ในเบื้องต้นเนาะ
กูกินนั่งฝั่งนี้ถูกแล้ว
ฝั่งนี้ก็ได้จะได้ถ่าย background นี้ได้ด้วย
นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี
โอเคค่ะไหนใครพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยค่ะคิว
ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ
เอาเรียกตามใบก็ได้
ทุกคนเสียงชัดเจนไหม
ใครลงก่อนก็มาก่อนเลย
ทุกคนเสียงชัดเจนไหมคะ
คนแรกคุณลอยค่ะ
โอเค
อ้าวโอเค หนุ่มหล่อมากเข้มของเรานี่เองนะคะ
โอเคต่อเลยค่ะ
โอเคนะคะหนุ่มหล่อมากเข้มเดี๋ยวในระหว่างที่พวกมีสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล
ชัดเจนค่ะโอเคชัดเจนนะ
นะน้องปังอยากสุ่มเดาๆเนาะให้ FC ทางบ้านได้มองกันว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็อยากจะเตรียม pocket money มาให้ใครนะคะ
เออ
ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ น้องปังปังนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมาออดิชั่นร่วมกันกับคนอื่นๆนะคะ แต่ก็จะมาดำเนินรายการในระหว่างนี้นะคะ
สวัสดีคนดู2,000 ท่านด้วย
สวัสดีผู้ชม 2,000 ท่านนะคะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กัน
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันสุ่มสุ่มสุ่มใครดีนะ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้
เริ่มจากคนแรกเลยขออนุญาตฝากถอดแมสได้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้
เออ
ถ้าเกิดสมมติว่า FC จากทางบ้านมาที่ผับเนี่ยพอจะบริการแบบกี่เปอร์เซ็นต์
ที่เหลือล่ะที่เหลือล่ะ
ที่เหลือล่ะคะแต่ว่าเต็มร้อยแล้วแล้วถ้าเกินจากนั้นอะได้ไหม
เออ
เดี๋ยวมารอชมกันนะคะในวันที่1 เมษายนขอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเบียร์ครับ
คุณเบียร์นะคะ
จากสมุทรปราการ
อ๋อไม่ไกลมากเตรียมตัวมาในระดับกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยลองเชิญพี่ FC ค่ะว่ามา
บริการเต็มที่ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะคนนี้ขออนุญาตนั่งคุยเลย
นั่งคุยเหรอหรือว่าอะไร
นั่งคุย
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะคะ ฮาร์ท ฮาร์ทแปลว่าหัวใจใช่ไหม
เออ
อยากจะนั่งอยู่กับฮาร์ทเลยอะ
เออ
ค่ะ คุณฮาร์ทเดินทางมาไกลไหมคะวันนี้ ร้อยเอ็ด อ๋อ
ไม่ไกล ไม่ไกล
ไม่ไกลนะคะ กินข้าวหรือยัง กินแล้ว กินปังๆไหมอ่ะ ถามเผื่อไว้นะคะ ถามเผื่อผู้ชมทางบ้านเนาะ ก็มาบอกเลยว่าฟินคลับเราเนี่ยเล่นได้ entertain ได้ใช่ไหมคะคุณฮาร์ท
เออ
โอเคค่ะ คุณฮาร์ทวันนี้เตรียมตัวมากี่เปอร์เซ็นต์
ตายลง
ดูแลมีโอกาสนั่งใกล้นะ
เออ
ตัวหอมมาก
ตายไหม
อยากจะตายตรงนี้เลย ตายไม่ได้นะคะ
เซนนี้ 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 เอาสิ
ตื่นเต้นอะแม่
เซนนี้ เซนนี้
ขออนุญาตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ มีชื่อเนี่ยแบบย่อกว่านี้ไหมหรือว่า ชื่อเดียว แปลว่าเป็นคนใจเดียวนะคะทุกคน สามารถมาได้ คุณณดลเตรียมตัวมากี่เปอร์เซ็นต์คะวันนี้ 100%
ทางบ้านบอกว่าฉันหาเงินเพื่อสิ่งนี้
ลองบอกทางบ้านสิคะว่ามาไม่มี ออนไลน์แน่นอน
เออ
แม่ใจเย็น แอบเห็นนะว่าส่งมาน้องตามติดดื่มนะ
เออ
เดินทางไปที่ไหน กระนวน
กระนวนขอนแก่น
วันนี้นอนที่ฟินคลับนะคะ หรือว่ากลับบ้าน มากลับบ้าน
อ๋อ
เจอกันใหม่เนาะ เลิศ โลโล ต้องเสียงอยู่ ได้เลยค่ะ คุณตากินข้าวยัง โอ้ย ตาก่อนนอน
พี่สาวจริงไหม 200 ดื่มจริงไหม
ตาก่อนนอนแบบครับ ได้เลยค่ะ วันนี้เตรียมใจมากี่เปอร์เซ็นต์คะ 100% ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเนาะคุณตา ถ้ายังไงพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ขออนุญาตไปคนต่อไปอ่ะ เหลือมาใกล้ๆแค่เอื้อมมือ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อจูน เป็นเกาหลีนะ อุ๊ย แต่เหมือนเกาหลีมากเลยนะ ตรงนี้เป็นแดนเซอร์ด้วยแน่เลยใช่ไหม จริงไหม
เออ
ไม่เป็นข่าวเหมือนข่าวดังใช่ไหม ปังปังไม่อยากเป็นข่าวดังนะ
ตินกำลังเดินทางครับ
ตินกำลังเดินทางข้ามไปคิวต่อไปเนาะ จูนเป็นยังไงบ้าง วันนี้เตรียมใจมากี่เปอร์เซ็นต์ 100% อ่ะ ขอสอบถามก่อนว่า ถ้าลูกค้ามาเนี่ย ถ้าสมมติว่าแบบลูกค้าแบบ LGBT แล้วแบบว่า โอ๊ย จูนพี่เมาแบบเนี้ย จะปล่อยนะลูกค้านะ เออ เลิศ ดูแลอย่างดีแน่นอน
เออ
เตรียมตังค์ไว้เลยใช่ไหมคะจูน
คนนี้ 200 ดื่มเขาบอก
คนนี้ 200 ดื่มแล้วเหรอ
ปังพาคูณซิ 200 ดื่ม
อ๋อ กดคูณเล่นๆแบบนะ มันยังไง ปังปังว่ามันน่าจะมากกว่าเงินเดือนขั้นต่ำแล้วนะ 200 ดื่มเนี่ย
200 ดื่มนะปังปัง
250 คูณ 200 อ๋อ ขนหน้าแข้งไม่ร่วง
ไม่ร่วงเลย
ใช้อยู่ประมาณ 3 เดือนนะคะ โอเคค่ะ
โอเค
ถ้าวันนี้ 200 ดื่มน้องปังคิดว่าน้องจูนมาร้านเดือนละครั้งค่ะ
<laughs> ทำไมคะ ก็คือพอแล้วใช่ไหม
ห้าหลักแล้วเนาะ
<laughs>
ห้าหลักแล้ว
โอเค ก็ต่อไป
ตามทีบ้าง
เออ
คนนี้กางเกงขาวมาเลยแม่
เอาสิ
เดี๋ยว ขออนุญาต สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ บิ๊กซี
เออ
รูดบัตรอยู่ที่บิ๊กซี
สะสมแต้ม ไปสะสมแต้มเหรอ
บิ๊กซีเดินทางมาจากไหนคะ
อ๋อ อ๋อ เดินทางมาไกลมาก
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ คุณพี่แม่ๆ คือน้องปา
แน่ เป็นไงกันบ้างจ๊ะ สำหรับการออดิชั่นของวันนี้นะคะ แค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ มื้อนี้แค่น้ำจิ้ม รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะ มีแต่หนุ่มหน้าตาดีๆ นะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดใจ กดแชร์ เพื่อสนับสนุนให้เชฟมดมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสนับสนุนพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำกันเด้อจ้า สำหรับสมาชิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใดมักกะกดไลค์ กดใจ กดแชร์ และเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ